มาค่ะ มาค่ะพี่น้องปองปายมื้อนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วเสื้อหลวงพ่อนะคะ เสื้อหลวงพ่อจะออกเดินทางแล้วค่ะจังหวัดอ่างทองเนาะครบจำนวนที่สั่งมานะคะออเดอร์ที่หลวงพ่อสั่งมาเนาะจำนวน100ตัวค่ะ ท่านไหนสนใจอยากได้เสื้อกั๊กนะคะส่งโลโก้มาให้ทางร้านค่ะ ขั้นตอนเนาะส่งโลโก้มาแล้วก็เลือกสีผ้าค่ะ ว่าจะเอาผ้าสีอะไรเสื้อสีอะไรนะคะ อันนี้หลวงพ่อเลือกสีฟ้าทะเลนะคะอันนี้ฟ้าทะเลเนาะก็จะมีปักโลโก้หน้านะคะ เป็นตาวัดเลยเนาะโลโก้วัด อีกข้างหนึ่งก็ศิษย์หลวงพ่อทองนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นวัดอ่างทองวรวิหาร อันนี้คือเราผลิตออกมาเสร็จเรียบร้อย แพ็คเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะส่งมอบให้กับทางวัดแล้วเนาะ อันนี้ก็จำนวน100ตัวค่ะ เป็นเสื้อกั๊กคอปกนะคะ คอปกค่ะ อันนี้เป็นคอปกกระเป๋าข้าง2ใบนะคะ ท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ค่ะ ร้านปายฟีฟ่า 084-9504854 เบอร์เก่าเบอร์เดิมเนาะ อันนี้ก็พร้อมออกเดินทางแล้วค่ะ ขั้นตอนก็คือ สั่งผลิตนะคะ สั่งผลิตนี้ก็จะมีมัดจำ 50% นะคะของราคาเสื้อเนาะ แล้วก็ส่งโลโก้มาให้ทางร้าน ทางร้านก็จะตีลายออกมานะคะ ตีลายออกมาเพื่อที่จะปักให้ลูกค้าเนาะ อันนี้หลังจากที่เราผลิตเสร็จแล้วครบจำนวน ก็ส่งให้ลูกค้าก็ จ่ายส่วนที่เหลือแล้วทางร้านก็ส่งสินค้าให้ลูกค้าเลย อันนี้ก็คือจะรีวิวแล้วก็อัปเดตให้ลูกค้าดูตลอดนะคะ ว่าเราผลิตถึงไหนแล้ว พร้อมส่งหรือยังอย่างเงี้ยค่ะเนาะ คลิปนี้ก็เลยเอามาฝากเพื่อเป็นแนวทางเผื่อใครอยากทำเสื้อเนาะสอบถามเข้ามาได้รายละเอียด ก็เบอร์โทรที่ให้ไว้นะคะเราสอบถามราคาเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ขั้นตอนการผลิตเวลาที่เราผลิตกี่วัน เราจะกำหนดให้ลูกค้าได้เนาะ อย่างน้อยก็2อาทิตย์ขึ้นไปนะคะ ถ้าจำนวน100ขึ้นที่ไม่ใช่สีดำนะคะถ้าเป็นสีดำบางทีภายในอาทิตย์หนึ่งเราก็เคลียร์ได้แล้ว แต่ถ้าเป็นสีที่นอกเหนือจากสีดำนะคะ สีอื่นที่ลูกค้า fix สีมานะคะ อย่างน้อยต้อง2อาทิตย์ 15-20 วันนะคะ อย่างเร็วนะคะ อย่างเร็วถ้าอย่างช้าก็1เดือนนะคะ เวลาที่เราใช้ผลิตเสื้อเนาะเพราะว่ามันต้องทั้งตัดทั้งปักทั้งเย็บแล้วก็ ทุกขั้นตอนนะคะเนาะต้องพิถีพิถันค่ะก็
เราทำเอง
แจ้งลูกค้าไว้นะตรงนี้เนาะเผื่อว่าท่านสนใจอยากจะทำเนี้ยค่ะ อันนี้ก็ คลิปนี้ก็ ฝากไว้เนาะเป็นแนวทางทำเสื้อค่ะ ตอนนี้ก็เตรียมลังเรียบร้อยแล้วค่ะเราสิลงลังกันแล้วเนาะ ลงลังกันแล้วว่า มาลุ้นว่าลังหนึ่งสิใส่ได้จักโตไหมค่ะ ลังหนึ่งสิใส่เสื้อได้จักโตเพราะว่าเคยใส่มาแล้ว50โตแม่นบ่หนุ่มเหนือ ลังหนึ่งสิได้50โตค่ะ ก็เลยเตรียมไว้2ลังเนาะ
จับให้หน่อยสิ
มึงว่าอั่น
จับให้ก่อน
สิได้บ่
นี่
อีกตั้งเลยคนนั้นเออ
น่าจะได้เป็นชุด มี50 ตัว
ไหนแล้วมันไม่ได้ เออ
มันมี50ตัว
คาดว่าได้50ตัวพอดี
พอดีไหม
พอดี50ตัว
เขียนไว้ก่อน
โอเค ได้50ตัว ลังหนึ่งจะได้50ตัว
ตรงนี้นี่ก็ได้ ใส่
เรียงสินค้าแบบสวยงามมากเลยด้วยค่ะ บ่อยากให้สินค้าบอบช้ำ เพราะว่าสวย ลังที่สอง
ไปแล้วค่ะ
แบกเลยแบกเลย
วันนี้หลวงพ่อนะคะ
ไหวไหมอะ ลังที่หนึ่ง อ้าวรวมพลังรวมพลังรวมพลังสแกนจ่ายเลยเนาะ จ่ายไปเลย
มีเวลา